ก็มาต่อกับช่วงที่สองนะครับ เริ่มเลยนะครับ จับคู่กันก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าคราวนี้จะเจอทีมแบบไหนนะครับ เหลืออีกสองคนนะครับ ไม่รู้เขาจะรอทำไมนะครับ เอาละเมดมีแล้วนะครับ เมดมีแล้ว บาร์มีแล้ว แครี่มีแล้ว
Knights, to me!
เหลือเหลือเลนเดียวนะครับ top lane นะครับ ผมเล่นแท้งนะครับ จะชนะหรือไม่ เรามาดูนะครับ ขออยากกินน้ำนะครับ ขอแห้งนะครับ น่าจะไหวนะครับ เมสอง carry หนึ่ง fighter สองนะครับ อันอิงนี่ก็เป็น fighter เหมือนกันนะครับ เป็นแท้งได้เหมือนกันนะครับ เป็นได้สองอย่างนะครับ เป็นได้สองแบบนะครับ เรามารอลุ้นกันนะว่าชนะไหมครับ เทิร์น เอ้ย ไม่ใช่เทิร์นนี่ ไม่ใช่ยูกิ ไม่ใช่การ์ดไพ่ ตานี้นะครับ
Welcome to Arena of Valor. Prepare to engage.
อ้าว
I shall not back down.
skill เทนนะ เทน มีอยู่สอง skill นะ ไม่ทันนะ ตัวนี้จะเสียเปรียบตัวตีใกล้นะ เอ้ยตีไกลนะ ไม่ใช่ตีใกล้
I fight for the greater good.
โอ้อยู่สาขาในเลย ช่วยยังไงเนี่ย แหวนเกาะป้อม
Attack!
อืม โอ้ย ครึ่งหลอด ครึ่งหลอด ผมก็พยายามจะพูดให้ชัดนะครับ เป็นอยู่ข้างในครับ ผมทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่แต่ยืนช่วยนะครับ อยู่ห่างๆนะ อยู่ห่างๆ อยู่
I'm on my way.
อยู่ห่วงๆนะ ใช่ป่ะไม่รู้ โอ้เฟิร์สบัตรไปแล้ว
Light, bring us to victory.
เอาไงดีเอ่ย ตอนที่แล้วไปตบเขานะครับ ตอนนี้โดนเขา ตบบ้างนะครับ
I shall not back down.
โอ้ย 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 เดินไปครึ่งหลอด เดินก่อนละกัน
Victory draws near.
โอ้ย
Retreat! You have been defeated.
อืม ตอนนี้ได้กันนี้ไม่นาน แล้ว
Ally has been defeated.
มีแต่เป็นห่วงเพื่อนนะครับ
For my realm.
แต่การทำเมื่อกี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนนะครับ การกระทำ ขอย้ำอีกครั้ง ขอย้ำอีกครั้งนะครับ การการกระทำเมื่อกี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ ตัวแทงนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนนะครับ
I fight for the greater good.
ตัวแทงที่เน้นความถึกนะครับ ในความถึกอย่างผมเนี่ยครับ ไม่ควรอย่าง ยิ่งนะครับถ้าไม่มีเพื่อนนะครับ
I'm on it.
An enemy has been defeated.
I'm on my way.
อย่างนี้ถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนใช้ skill ไม่ควรดันออกนะครับ
The fatal
อืม ไปหนึ่งที
An enemy has been defeated.
ควรใช้ถูกที่ถูกเวลานะครับ skill ตัวพวกนี้นะครับ ถ้าผลักออกก็จะทำให้เพื่อนเสีย skill ได้นะครับ ควรเลือกใช้เวลาควรควรเลือกให้ถูกวิธีนะเอ้ยถูกเวลานะไม่ใช่ถูก วิธี
I shall not back down.
เหมือนจะเห็นนะครับ แล้วไปนะครับ
Behind me!
อืมโดนไปอีกหนึ่งทีนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ มันสะใจครับ ตอนนี้ตอนนี้สะใจตรงที่อันตินะครับ
Light Retreat! Bring us to victory!
เออออกนี่ครับโลไฟนะครับ เพิ่มความถึกนะครับ
Victory draws near.
อืม ไม่โดน ช้าไปนิดนึง
Attack!
โอ้ย อืม อย่าไปยอมแพ้นะครับ อย่าไปยอมแพ้ โอ้โห
Been defeated.
There is a defeat for every.
An enemy has been defeated.
ทำอะไรครับ
Enemy has been defeated.
เออ ไม่หนีนะครับ
Been defeated.
ตายไปนะครับ จังหวะนี้
Retreat!
กันล่างก่อนนะครับ กันล่างก่อนแล้วให้เพื่อนไปบอกตรงอื่นให้นะครับ
Behind me!
You have defeated an enemy.
นะครับ คิดว่า นึกว่าจะแพ้นะครับ ดีนะครับ นาคอนมาช่วยนะครับ หลบอยู่ในป่านะครับ หลบอยู่ในป่า นาคอนไปทำไมนะครับ ไม่รู้นาคอนไปทำไมครับ ต้องไปช่วยครับ ต้องไปช่วยนะครับ
An enemy has been defeated.
Onslaught.
โดนไปหนึ่งทีนะครับ โดนไปหนึ่งท
Double kill.
ี นี่ครับแทงต้องอย่างนี้นะครับ ต้องยืนเพื่อนได้นะครับ ต้องสกัด skill เพื่อนให้ได้นะครับ
Your team has destroyed a tower.
สกัด สกัด skill ให้เพื่อนให้ได้ เอ้ย ให้ได้
Shut down.
เออก็ถูกแล้วนี่เอง ก็ถูกแล้วนี่หว่า
Light, bring us to victory.
อะไรวะ อะไรเนี่ย พูดผิดพูดถูกอย่างเดียวเลย
Attack!
โอ้ยวิ่งครับวิ่ง วิ่ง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 
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ไม่ไหวนะครับ เยอะนะครับ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ที่ออกก่อไฟนะครับ ที่ผมออกก่อไฟก่อนเพราะเพิ่มมันเพิ่มเลือดนะครับ
Shunizu Bafao.
เพิ่มเลือดในการ เพิ่มเลือดครับ ถ้าเลือดมันยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ กระตุกนิดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ
Your tower has been destroyed.
แทงยิ่ง เลือดยิ่งเลือดเยอะยิ่งดีนะครับ มันจะทำให้ถึกขึ้นนะครับ พอถึกขึ้นมันก็จะยืนได้นะครับ
Enemy ultimate.
พอถึกขึ้นแล้วมันก็จะยืนได้นะครับ จะทันไหมเอ่ย ทันไหม
Your tower has been destroyed.
ไม่ทัน
An ally has been defeated.
อืม
An ally has been defeated.
อื ม ไม่ยอมตายครับ
An enemy has been defeated.
ไม่ยอมตายง่ายนะครับ
Behind me!
ไม่ยอมตายง่ายๆนะครับ ไม่ยอมแพ้นะครับ
An enemy has been defeated.
เอาแล้วนะ เอา เอาแล้วนะครับ จะไปไหน ไปกลางดีกว่านะครับ กลางเพื่อเอาเลือดนะครับ เอาเลือดแล้วช่วยเพื่อนดันนะครับ
I'm on my way.
Your team has destroyed a tower.
ลงล่างก่อนนะครับ
On my way.
Light, bring us to victory.
An enemy has been defeated.
ไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับ
Ally has been defeated.
ช่วยเพื่อนนะครับ
An enemy has been defeated.
เอาไว้นะครับ
An enemy has been defeated.
เพื่อนไม่เอาด้วยนะครับ เพื่อนไม่เอาด้วยก็อย่าฝืนนะครับ เพื่อนโดนแล้วครับ เพื่อนโดนแล้ว ต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ
Shut down.
I fight for the greater good.
กันป้อมนะครับ
Your team has destroyed a tower.
อย่าให้แพ้นะ ดันป้อมไม่ได้เยอะๆนะครับ หลักการชนะนะครับ ต้องดันป้อมให้ได้ให้ให้ได้มาก
Victory draws near.
ที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ เราขออภัยด้วยครับ เสียงยิ้มไม่พันกันนะครับ
Ultimate.
นี่ครับถ้าเทนมาข้างหลังก็ต้องอย่างนี้นะครับ
Ultimate.
ไม่ให้หนีนะครับ
Onslaught.
จังหวะนี้ ตาย
Enemy has been defeated.
ตายนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เดินป้อมยิงตายนะครับ
You have been defeated.
ข้างบนยังไงครับ เนี่ยครับกับทีมเจออย่างนี้นะครับ เวลาเล่นนะครับ ลงแรงนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ตายแรงนะเมื่อเจอทีม นี้ก็จะชนะ เยอะอยู่นะครับ ชนะบ่อยอยู่นะครับ แต่ก็เจอทีมเหมือนที่ลงไปสองคลิปแรกนะครับ เอ้ยคลิปแรกนะ
An enemy has been defeated.
ครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่เอาอาวนะครับ
An ally has been defeated. Onslaught.
มันยากมากนะครับ
An enemy has been defeated.
เอาแล้วนะชนะแล้วนะครับ คองไม่เอานะครับเอ้ยดาร์กนะไม่ใช่คองคนละเกมนะครับ
Bloodbath.
ดาร์กไม่ได้เอานะ ครับ
I'm on my way.
ไม่ได้เอาไม่ไม่ได้เอาดาร์กนะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เอา Dark Slayer นะครับ
Attack!
อืมเดินไปหนึ่งที
Tower.
Behind me!
อย่าไปยอมนะอย่าไปยอมอย่าไปยอมนะ
You have defeated an enemy.
I'm on it!
อย่าไปยอมนะ
Shut down.
โอ้โห
Double kill.
โดนเตะเต็มๆนะครับ
Onslaught.
เลือดเหลือน้อยนะซ่านะครับเลือด ไม่อยากไม่ยอมกลับนะครับเลือดเหลือน้อยเลยซ่านะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับเพราะบางช่วงก็ลิ้นพันกันนะครับ หรืออาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับเป็นบางช่วงนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับพยายามอยู่นะครับ พยายามไม่ให้ลิ้นพันกันนะครับ พยายามพูดให้ชัดๆด้วยนะครับ พยายามพูดให้ชัดๆด้วยนะครับ พยายามอยู่นะครับ พยายามอยู่นะครับ ที่ไลที่ย้ำ ที่ย้ำหลายๆทีนะครับกลัวว่าบางคนจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ พอกลัวฟังไม่รู้เรื่องก็ย้ำนะครับ
I shall not back down.
ครับเอามังกรดีกว่านะครับทีไม่ได้เอามังกรเลยนะครับ
An enemy
ไปไหนเรา
defeated.
ไม่กลัวนะครับ
You have defeated an enemy.
เอาแทงสักอย่างนะครับ แต่ที่ดีต้องไม่กลัวมังกรนะครับ
An ally has been defeated.
ที่ต้องไม่แทงที่ดีไม่ต้องไม่ต้องต้องไม่กลัวมังกรนะไม่ต้อง ต้องไม่กลัวอุปสรรคใดๆนะครับ
Light, bring us to victory.
แต่ที่ดีต้องถึกนะครับถึกทนนะครับทนไม้ทนมือนะครับ
Attack!
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
Double kill.
<laughs> เราไม่เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ นะขอ
An enemy has been defeated. Victory!
อย่างงะชนะอย่างง่ายดายนะครับ ชนะอะไรวะ มาลองลุ้นด้วยกันนะครับ ใครได้ เอ็ม วี พี นะครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับ
I built this.
อืม คาเฟนี่ อะไรเอ่ย เหรียญเงิน แท้ง ออกนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ให้ผมมีกำลังใจนะครับ จะทำต่อยาวๆนะครับ ก็เจอกันใหม่ครับ เกมหน้าหรือคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ